สวัสดีงามๆครับสวัสดีงามๆกุ๊กกุ๊กคนครับ หนึ่งเมนูครับปี่หน้อยครับวันนี้ปี่หน้อยนำเสนอเมนูไข่ไข่ครับ วันนี้ปี่หน้อยจะทอดไข่ใส่ ไข่มดส้มนะครับเนาะไข่มดส้มปี่หน้อยต้องเอาไปลวกเนี่ยก่อนนะครับเนาะ อันมาได้มันจะแตกตับแตบตับแตบครับเวลาทอดมันฮ้อนๆนะครับเนาะ ปี่หน้อยเตรียมเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยครับซอยหอมแดงใส่ซอยพริกขี้หนูส่วนใส่กระเทียมกระตุบใส่รอไว้เรียบร้อยครับผักป้อมใบหอมตัวนี้แล้วนะครับเนาะ มาปรุงรสกันตามปกติครับเหมือนเขาทอดไข่ทั่วไปเนาะครับเนาะ อ่ายอ ปรุงรสปกติครับทั่วไปใส่เข้าไป ตีไข่ให้แตกเหมือนปกติทั่วไปครับ มักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆถ้าผมมักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายครับ ปี่หน้อยนี่มักเผ็ดนะครับเนาะ เวลาถ้าเขาไข่มดส้มเก็บไว้เหมือนบ่ได้นะครับเนาะปี่หน้อยจะลวกไว้ครับ แอมย่างเวลาเขาทอด ทอดใส่ไข่มันจะได้บะแตกเนาะใส่ไปเลยครับใส่ไปสูนกันเลย ตีให้เข้ากันครับ เป็นเมนูที่สุดยอด อาหารตามฤดูกาลบ้านเฮานะครับเนาะถ้าได้สดๆใหม่ๆสมะครับ ถ้ามันสด เอาไปทอดมันจะแตก เวลาเขาทอดมันจะแตกตับแตบตับแตบเนาะ ปรุงรสตามใจชอบเหมือนเดิมครับใส่ชูรสไป น้ำปลาจวก อ๋อครับ วันนี้กินเก็มหลาย มาไปทอดกันครับเมนูง่ายๆเมนูไข่ๆนะครับเนาะ นะครับ ตีให้เข้ากันตะอันแล้วครับตั้งน้ำมันร้อนๆนี่ออก ปรุงรสบะจืดบะจางอย่างแล้วบะได้จิ้มเตือนนะครับบะจืดบะจางอย่างแล้วก็พักทราย อ่ะ ตั้งกระทะ น้ำมันพอห้อนแล้วก็เอานี่ใส่ครับ เจียวไข่ไข่เจียวหมูสับ ทอดใส่พวกนี้จะไปใส่ใต้ไฟแห้งนะครับเนาะใส่ไฟบ่ต้องแห้งหลายครับ เจียวไข่ให้หอมก่อนเจียวกระเทียมให้หอมหอม กระเทียมเริ่มหอมแล้วก็ใส่เลย นะ หอมสิล่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ แล้วก็ลำสุดยอดนะครับเนาะ ได้ใส่ไข่มดกับสุดยอดนะครับ เดี๋ยวก็ปีนทีเดียวนะครับเนาะ ปีนจะลิ้นปุ๊บก็ได้กินแล้วครับ ตีนจะลิ้นปุ๊บนะ ก็สุดยอด ใส่จานเรียบร้อยเลยครับใจจานโอ้โหพี่น้องครับกินฮ้อนๆกับข้าวเหนียว มันจึงล้ำกว่านี้ผมมีแหมแล้วครับ พอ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 บะแม่นพิซซ่านะครับเด้อเป็นไข่ทอดไข่มดส้มครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับแล้วปะกันตีล้านครับสวัสดีครับ
ดอก เข้าหมดเอานะ
นะ